สวัสดีทุกๆคนครับทุกๆคนครับผมบีพัศรุตนะครับ ตอนนี้ก็จะมาแนะนำรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับเป็น Toyota Veloz นะฮะรุ่น Smart นะครับราคาเพียง 795,000 บาทเท่านั้นเองครับ โปรโมชั่นตอนนี้ครับดอกเบี้ย 0% นะครับดาวน์ที่ 25% 48 งวดนะครับหรือจะผ่อนนานสุดอยู่ที่ 8,043 บาทนะครับอยู่ที่ 84 งวดนะครับ ตัวนี้รุ่น Smart นะครับ ด้านหน้านะครับก็ จะเป็น ไฟ LED นะครับ พร้อมด้วย LED Light Guiding นะครับ ระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าจะเป็นอัตโนมัตินะครับกระจังหน้าด้าน บนนะครับจะเป็นสีดำเงานะครับกระจังหน้าด้านล่างเป็นสีดำนะครับแล้วก็วัสดุตกแต่งไฟตัดหมอกเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับไฟท้ายเนี่ยจะเป็นแบบ Light Guiding นะครับเป็น LED นะครับเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับแบบหน่วงนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมนะครับมือประตู ด้านนอกนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับไฟเลี้ยวจะเป็น LED นะครับ ระบบที่ให้มานะครับหรือว่าการดีไซน์ภายนอกนะครับที่ให้มานะครับค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับกับ ราคา 795,000 บาทนะครับในรุ่น 1.5 Smart นะฮะก็อยากให้ทุกๆคนนะครับมาลองสัมผัสดูนะครับ ครับก็จะมาดูภายในกันนะครับผมนะครับ เป็นถ้าเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับจะตกแต่งด้วยด้ายสีเทานะครับ แล้วก็นะครับเบาะนั่งคนขับเนี่ยครับสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับสีทูโทนดำและเทานะฮะ มีเบรกมือไฟฟ้า Auto Hold Wireless Charger ระบบปรับอากาศนะครับตอนหน้าเป็นแบบอัตโนมัติแล้วก็ตอนหลังก็มีนะครับวัสดุแผงประตูนะครับก็จะเป็นหุ้มหนังสังเคราะห์นะครับบริเวณที่วางแขนคู่หน้าและหลังด้วยนะครับผมเครื่องเสียงนะครับก็จะเป็นจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะครับ AM FM และ USB นะครับระบบเชื่อมต่อด้วยบลูทูธรองรับโทรศัพท์และการเล่นเพลงนะครับพร้อมระบบโทรออกด้วยเสียงทำงานร่วมกับ Apple CarPlay และ Auto Android ครับผม ล้อรุ่น Smart นะครับถุงลมนิรภัยนะครับก็มีคู่หน้านะครับด้านข้างแล้วก็ม่านด้านข้างนะครับผม ระบบช่วยเตือนนะครับก็จะเป็นเตือนจุดอับสายตานะครับที่กระจกมองข้างนะครับแล้วก็ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถรุ่น Smart ก็จะมีกล้องมองภาพขณะถอยจอดนะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3นะครับเป็น LED นะครับมีระบบ Central Lock นะครับ Speed Auto Lock นะฮะแล้วก็ระบบสลายไล่ฝ้านะครับตัวนี้แล้วก็ระบบเบรกนะครับเป็น ABS EBD แล้วก็ BA นะครับมีระบบควบคุมการทรงตัวนะครับแล้วก็ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับแล้วก็ระบบ ช่วยออกตัวในทางลาดชันนะครับแล้วก็ เข็มขัดนิรภัยคู่หน้านะครับจะเป็นแบบดึงรั้งกลับแล้วก็ผ่อนแรงอัตโนมัตินะครับเป็น 3 จุด 2 ที่นั่งนะครับแล้วนะฮะ กุญแจนะครับจะเป็นแบบนิรภัยครับ Immobilizer นะครับแล้วก็ระบบเตือนการโจรกรรมตัวนี้ก็มีนะครับจุดเบาะนั่งสำหรับเด็กก็มีนะครับตัวนี้สัญญาณเตือนกระยะ นะครับด้านหลัง2ตำแหน่งนะครับในตัวนี้นะครับระบบ ไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยรุ่นนี้จะไม่มีนะครับ สัญญาณกระพริบเมื่อเบรกกระทันหันรุ่นนี้ก็มีนะครับผมเครื่องตัวนี้ก็อยู่ที่ 1.5 นะครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับรองรับอยู่ที่ E20 นะครับเบนซินนะครับรองรับต่ำสุดที่ E20 นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ อัตราอยู่ที่ประมาณ15 หรือ 16 โลลิตรนะฮะ รัศมีวงเลี้ยวนะครับอยู่ที่ 4.9 นะครับก็ค่อนข้างแคบเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ความจุของถังน้ำมันเนี่ยฮะ มี 43 ลิตรนะฮะ นะครับล้อเนี่ยฮะจะเป็นล้ออลลอยนะครับตัดเงา two-tone 16 นิ้วนะครับ นะฮะตัวนี้ก็เป็นเบาะหนังนะครับ two-tone นะครับขาวดำนะฮะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับ ก็ท่านใดนะครับทุกๆคนนะครับที่สนใจ รถรุ่นนี้นะครับทุกคนสามารถทักมาได้เลยนะครับขอบคุณครับผม